จริงๆมันก็หลายปีแล้วนะครับสำหรับช่องนี้นะแล้วก็มีหลายอย่างเลยที่เกิดขึ้นจนมันมาถึง500กว่าคลิปเนี่ยถือว่าเกินความคาดหมายหรือว่าเกินเป้าหมายของผมมาเยอะมากนะแล้วก็ช่องนี้มันได้ให้อะไรกับผมเยอะมากรวมถึงสิ่งที่ผมเสียไปเนี่ยก็เยอะมากเช่นกันเดี๋ยววันนี้นะครับผมขออนุญาตมานั่งเล่าประสบการณ์แล้วกันในการทำ YouTube นะแล้วก็มีหลายๆเรื่องเลยที่ผมต้องเสียมันไปรวมถึงสิ่งที่ผมได้มาในโอกาสที่มันครบ500คลิปแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาละครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
ต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลคนเดิมนะครับคลิปนี้เนี่ยจริงๆไม่มีสคริปต์ไม่มีเป้าหมายหรือว่าไม่มีจุดหมายอะไรในการทำเลยเนาะแค่ผมอยากจะมานั่งเล่าอะไรหลายๆอย่างให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังกันนะครับคนที่ติดตามมานานๆเนี่ยผมต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับหรือคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนี่ยผมก็ขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยผมก็คงจะไม่มีวันนี้อันนี้เป็นคำที่สามัญมากเลยเนาะแล้วก็คนเนี่ยใช้เยอะนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะถ้าสมมติว่าไม่มีทุกคนเนี่ยก็ไม่มีผมในวันนี้เดี๋ยววันนี้เอาเป็นว่ามันจะเป็นคอนเทนต์ประมาณเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายของเราในคลิปต่อๆไปหรือว่าช่องนี้หลังจากนี้ละกันนะครับจริงๆ FEONYX เนี่ยเกิดมาจากการที่ผมเนี่ยไปเล่น ROV นะครับแล้วช่วงนั้นเนี่ยเรื่องของเม็ดส้มมันก็ยังไม่ได้ดังสักเท่าไหร่นะครับหรือว่ามันเป็นช่วงแรกๆเลยที่เม็ดส้มเนี่ยมันเพิ่งมานะครับผมก็เลยเล่น ROV นี่แหละตอนนั้นเนี่ยผมทำงานอยู่เด็กเสิร์ฟร้านเหล้าร้านหนึ่งนะครับที่เชียงใหม่นะแล้วมีโอกาสได้ไปเล่นเกมเนี้ยเกม ROV กับพวกเพื่อนๆพี่ๆภายในร้านหรือว่าพนักงานด้วยกันนะครับจริงๆอ่ะผมเลิกเล่นไปหมดแล้วนะครับเรื่องเกมนะเพราะว่ามันถึงจุดอิ่มตัวนะพอถึงวัยนึงอ่ะเราก็มัวทำแต่งานหรือว่ามีจุดมุ่งหมายอย่างอื่นการเล่นเกมมันก็เลยน้อยลงนะครับจนผมเนี่ยเล่นน้องเทวนัสนะครับไปถึงระดับเกือบเม็ดส้มละอีกตาสองตาเนี่ยคือจะได้คะแนนติดเม็ดส้มละแล้วพอเอิญวันนั้นเนี่ยผมอยู่ชั้น2ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าร้านที่ผมทำเนี่ยตอนนั้นมันมีอยู่2ชั้นนะครับก็คือเป็นฟลอร์ชั้นล่างกับฟลอร์ชั้นบนเนาะโดยวันนั้นเป็นวันเสาร์หรือวันศุกร์นะผมจำไม่ได้เหมือนกันลูกค้ามันก็เลยเยอะนะครับสิ่งที่ผมภาวนาเลยก็คือเอ้ยขอให้ลูกค้าเนี่ยอย่าเพิ่งมาเพราะว่าเราจะมีโซนดูแลของเราใช่ไหมครับแล้วถ้าลูกค้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเลิกเล่นทันทีแล้วเพื่อไปดูลูกค้านะครับผมอันนี้คือก็นะ <laughs> เด็กเสิร์ฟหลายคนก็น่าจะมีประสบการณ์นี้นะครับจนผมบอกพี่ที่อยู่โซนข้างๆนะครับชื่อพี่ดอมนะบอกว่าพี่ดอมถ้าสมมติว่ามีลูกค้าเข้ามาในโซนผมเนี่ยให้พี่ช่วยรับให้หน่อยเดี๋ยวผมให้100แล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นตาที่สำคัญมากถือว่าเป็นตาสุดท้ายเลยใกล้จะรีแล้วนะครับคือถ้าเราไม่ได้ชนะตาเนี้ยเราจะพลาดเม็ดส้มไปเลยนะครับแล้วมันก็จะไม่มีช่องฟิลนี้เกิดขึ้นมาเนาะจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ไม่ดีนะครับเล่นเกมในเวลางานเนี่ยแล้วลูกค้าก็ขึ้นมาครับลูกค้าก็ขึ้นมาเนาะเริ่มเต็มหมดละชั้นล่างนะครับขึ้นมาชั้น2ตอนแรกลูกค้าจะนั่งโต๊ะผมลูกค้ากลับเปลี่ยนใจนะครับไปนั่งโซนข้างๆแทนนะผมก็เลยได้มีเวลาเล่นอีกนิดนึงนะครับจนจบเกมจนได้เนาะแล้ววันนั้นเนี่ยผมคิดกับตัวเองว่าถ้าสมมติผมได้เม็ดส้มเนี่ยผมจะกลับไปทำคลิปแล้วก็สอนให้ทุกคนเนี่ยทำเม็ดส้มว่ามันทำยังไงมันยากไหมก็เลยเกิดมาเป็นคลิปเม็ดส้มนั่นเองนะครับผมแล้วชื่อของ FEONYX ล่ะมาจากไหนแล้วมันแปลว่าอะไรจริงๆเนี่ยผมชื่อเดิมว่าฟิลนะครับผมชื่อจริงๆของผมเลยนะชื่อฟิลเนาะแล้วตอนนั้นน่ะที่ทำงานอยู่เชียงใหม่แหละมันก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนะครับที่เขาได้ติดป้ายโฆษณาแล้วผมขับผ่านนะผมก็เห็นทุกวันทุกวันตอนแรกก็เอาชื่ออื่นแหละแต่ไปไปมาๆเอ้ยมันชื่อแบบเท่ดีว่ะทำไมรู้สึกว่าตัวสะกดมันเท่จังอะไรเงี้ยเสื้อผ้าแบรนด์นั้นก็คือ Leonix Highland ครับผมจำได้ติดตาติดหัวมากๆเลยเราก็มาปรับเปลี่ยนจาก Leonix เป็น FEONYX ที่ย่อมาจากชื่อฟิลนั่นเองแล้ว FEONYX เนี่ยถ้าเราลองคิดดีๆเนี่ยมันจะเป็นคำว่าฟิลบวกกับ unique นะครับผมหรือว่าเอกลักษณ์ของผมนั่นแหละมันก็จะเป็นที่มาของชื่อ FEONYX นั่นเองนะครับแล้วจะมีคนถามว่าแล้วมาทำคอนเทนต์ Valorant ได้ยังไงตอนแรกทำ ROV ไม่ใช่เหรอก็ใช่นะครับผมตอนแรกเนี่ยทำ ROV โอ้โหลงทุนไปเยอะมากซื้อไอรีปานะครับผมซื้อ skin วูคองราเมงนะตอนนั้นที่มันมาก็เกือบหมื่นนะ skin แต่ละอันนะครับซึ่งเราหมดตัวมากๆรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบเคยทำ YouTube มาก่อนเนาะการคิดคอนเทนต์อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบเซียนชำนาญอะไรขนาดนั้นจริงๆอ่ะเกม ROV มันมีคอนเทนต์เยอะมากนะครับแต่เราเนี่ยกลับไปเดินผิดทางมาไปเดินซื้อ skin แล้วก็แบบว่าเอามารีวิวเงี้ยงบประมาณมันก็เลยบานปลายทำให้สุดท้ายอ่ะเราก็เอ้ยมันรู้สึกเราลงทุนไปเยอะนะแต่ผลที่ตอบกลับมาเนี่ยมันได้ยอดวิวหลักพันมันไม่ได้แบบยอดวิวหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนเหมือนกับคนอื่นนะครับตอนนั้นเนี่ยคือเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับคือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทั้งที่ตัวเองอ่ะเพิ่งเริ่มนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆนะหลังจากตอนนั้นนะครับจริงๆมันเป็นช่วงที่โควิดระบาดรอบแรกรอบ2นั่นแหละแล้วก็เป็นรอบที่รุนแรงที่สุดแล้วก็มีคนเสียชีวิตมากที่สุดนะครับผมก็เลยรู้สึกว่างั้นผมก็ลาออกบวกกับปัญหาที่เจอด้วยแล้วก็มาอยู่ที่บ้านนะครับกลับมาอยู่ที่บ้านมาได้มีโอกาสกลับมาเล่นเกม Valorant ตอนแรกเนี่ยผมเล่นตั้งแต่เกมมันเปิดเลยแล้วผมก็หยุดไปทำงานนะครับกลับมาเล่นแล้วก็ได้เจอกับแฟนคนก่อนนะครับผมนั่นแหละแล้วก็มีโอกาสว่าเราจะสร้างช่องใหม่ดีไหมนะชื่อว่าช่องใหม่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าความคิดของฉันนะหรือว่าเราจะลง ไปในช่องนี้ช่องเดิมดี แต่ว่าเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเป็น Valorant ตอนแรกก็คิดว่าจะลงช่องใหม่นะแต่คิดไปคิดมาเอ๊ช่องเดิมมันก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยงั้นเราก็ลงช่องเดิมไป จึงเป็นคลิปที่มาของเกม Valorant คลิปแรกของช่อง FEONYX ครับนั่นก็คือเทคนิคปืน Vandal นั่นเองครับผมลองกลับไปดูตอนนี้ก็โอ้โหยอดวิวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีเนื้อหาหลายๆอย่างที่ตอนนี้เราก็อาจจะดูไปแล้วก็ตลกไปนะตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้ไม่ค่อยที่จะแบบกล้าทำสักเท่าไหร่แต่ก็ทำออกมาได้อะเนาะโดยที่มีแฟนคนนี้แหละเป็นแรงผลักดันแล้วก็ช่วยสนับสนุนเรื่องของกำลังใจเนี่ยมาโดยตลอดนะครับจนมีช่วงหนึ่งที่ได้เลิกลากันไปนะครับผมก็เคว้งอยู่พักหนึ่งช่วงที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยช่วงก่อนอ่ะที่ reboot ช่องไปอะไรนั่นนะครับจริงๆมันมีปัญหาหลายๆอย่างเลยแหละคิดว่าจะเลิกทำซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันแบบถึงจุดอิ่มตัวเนาะแล้วจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเลิกทำไปเลยซะทีเดียวเพราะว่าถ้าเลิกทำไปมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอะนะแล้วบังเอิญนะครับผมตอนนั้นน้องฟุกเขาได้ส่งอีเมลมาพอดีนะครับหรือว่า Index Game Center เนี่ยที่สนับสนุนเราอยู่ตอนนี้นะครับเขาได้มาชุบชีวิตผมอีกครั้งหนึ่งจากคนที่โอ้โห หมดอะไรตายอยากเลยคือไม่อยากทำต่อแล้วอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบกลับมาทำได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะน้องฟุกแล้วก็ทางทีมงาน Index Game Center ด้วยนะครับรวมถึงGaming Gear หลายๆเจ้าเลยที่ได้เข้ามาสนับสนุนผมนะครับผมให้ผมเนี่ยได้ทำต่อนะต้องขอบคุณจริงๆนะครับจริงๆมันมีสาเหตุอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังมากเลยก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับนั่นก็คือตอนที่ผมเรียนมหาลัยนะครับอยู่ตอนปี 2 จะขึ้นปี 3 เนี่ยผมได้มีแฟนอยู่คนหนึ่งนะแล้วพอเลิกไปตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดอาการที่แบบดาวมากๆเลยเว้ยคือต้องบอกอย่างนี้เราเป็นคนที่เรียนมาโดยตลอดม.1 ถึงม.6 เนี่ยเรียนเรียนเรียนพอมีแฟนมันก็เป็นแบบรักในวัยมัธยมอะเนาะมันก็ไม่ได้แบบมีการไปนอนบ้านเขาหรือว่าไม่ได้มีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่พอเรามาอยู่มหาลัยเนี่ยมันมีหอเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอันนี้คือแบบแค่ใช้ชีวิตนะกูพูดแค่นี้แล้วเว้ยพวกมึงอย่าคิดเลยนะเว้ย <laughs> คือเราก็มีการใช้ชีวิตร่วมกันเนาะทุกวันทุกวันทุกวันจนมันเหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งของกันและกันไปแล้วแต่พอวันหนึ่งอะเราขาดไปแล้วเราไม่เคยมีอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเคว้งมากๆนะครับจนนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าในที่สุดนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยผมเป็นซึมเศร้ามาแต่ตอนนั้นสาเหตุเนี่ยไม่แน่นอนนะครับแต่ช่วงนั้นอ่ะมันหนักจริงๆนะจริงๆผมมีปัญหามาตั้งแต่เด็กแล้วแหละเรื่องของการเข้าสังคมนั่นนี่นะคือเรื่องของความกดดันมันก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ผมมาอยู่ถึงตอนนี้นะครับมันเป็นโรคที่เรียกได้ว่ามีผลกับชีวิตผมเยอะเลยทีเดียวนะครับมันทำให้บางทีเรามีไฟทำอะไรเต็มร้อยเลยแต่พอมันมีอาการนี้มาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันดึงชีวิตเราไปหมดเลยนะครับมันดึงทุกอย่างที่เราเคยแบบโซพลาวในตัวเองเคยมีไฟแรงๆเนี่ยดับไปหมดเลยเพราะไอ้โรคนี้แหละครับแล้วทุกคนถามว่าเอ๊แล้วพี่กินยาอยู่ไหมครับสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องซึมเศร้านะครับก็กินยาอยู่นะครับตอนนี้กินเซอร์ทราลีนเป็นหลักเนาะประมาณ4เม็ดนะครับต่อวัน ก็หนักอยู่เหมือนกันนะเอาละเอาเป็นว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือผมไม่อยากให้ทุกคนมาอยู่ในจุดเนี้ยจริงๆนะผมไม่อยากให้ทุกคนมาอยู่ในจุดนี้ที่ผมกำลังเป็นอยู่นะครับถ้าสังเกตได้เนี่ยจริงๆช่องเนี้ยมันทำมาจากความรักนะเว้ยมันไม่ได้ทำมาเพื่อเงินนะผมทำทุกอย่างเนี่ยเต็มความสามารถของผมเสมอทุกคลิปนะครับไม่ว่าคลิปนั้นจะออกมาดีหรือไม่ดีผมทำเต็มความสามารถณตอนนั้นของผมที่สุดแล้วณตอนนั้นของผมคืออะไรบางทีเนี่ยผมก็มีอาการดาวนะอันนี้คือพูดตรงๆนะครับมีอาการดาวมีอาการดิ่งอะไรเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำคลิปออกมาได้สนุกหรือว่าออกมาได้ละเอียดมากเท่ากับช่วงของ ROV แต่ก่อนนะครับแต่ผมก็ทำออกมาเต็มความสามารถแล้วแหละอย่างน้อยอ่ะคนที่เขามาดูผมเนี่ยผมไม่รู้นะคือเขาอาจจะมาแค่เสพข่าวหรือว่าอาจจะมาแค่ติดตามจากตัวเกมหรือตัวบุคคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมขอบคุณทุกคนมากๆจะ10วิว20วิวเนี่ยมันก็เป็นคนดูอ่ะคือแบบโอ้โหเราแบบมีคนดูมานั่งดูพร้อมกันอ่ะ10คน20คนอ่ะคิดดูดีในชีวิตจริงอ่ะมันก็เยอะใช่ไหมล่ะนั่นแหละผมก็เลยแบบทำมาโดยไม่ได้สนยอดวิวหรือว่าไม่ได้สนแบบผู้ติดตามอะไรเลยจะเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยเราทำออกมาเต็มความสามารถของเราที่สุดณเวลานั้นก็พอแล้วเนาะและหลังจากนี้นะครับฟิลนี้ก็คงจะทำต่อไปแต่ว่าด้วยความที่ผมทำคนเดียวเนี่ยแล้วผมขยายไปหลายช่องเนาะมันก็อาจจะมีทำให้คุณภาพหรือว่าคอนเทนต์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไปกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ต้องขอบคุณแหละทุกคนที่ทำให้ผมเนี่ยยังมีวันนี้อยู่แล้วก็ทำให้ผมได้มีโอกาสใช้ชีวิตต่อพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นทางผู้สนับสนุนคนดูหรือทุกคนเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยยังอยู่เป็นผมในทุกวันเนี่ยก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับเอาละสำหรับใครที่สงสัยนะว่าฟิลนี้เนี่ยทำคลิปยังไงบ้างเนาะโอ้โหต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยคิดคอนเทนต์ก่อนอย่างที่2ก็คือบางทีมีสคริปต์หรือไม่มีสคริปต์นะเราก็จะจดลงกระดาษนะผมเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันเมมเข้าไปในสมองให้ได้มากที่สุดแต่ด้วยโรคของซึมเศร้าเนี่ยมันก็เลยทำให้บางความคิดของผมอาจจะถูก drop ไปหรือว่าทำให้สมองตื้อก็มีเช่นเดียวกันในบางเวลานะครับอย่างเช่นคนปกติเนี่ยอาจจะนับ 1 2 3 4 ใช่ไหมแต่สำหรับในหัวสมองผมอะบางครั้งอะมันจะนับ 1 2 4 3 หรือว่าอาจจะแบบสลับเลขมั่วไปเลยอะไรเงี้ยอันนั้นคืออาการนะครับที่ผมเป็นบ่อยมากๆในช่วงนี้พอเราทำตรงนั้นเสร็จเนี่ยเราก็มาอัดเสียงนะครับโดยผมจะอัดเสียงให้เสร็จก่อนแล้วก็เอาไปลงในโปรแกรมตัดต่อนะครับตัดเสียงให้เสร็จแล้วค่อยเอาภาพมาใส่พอเอาภาพมาใส่เสร็จเนี่ยเราก็ตรวจทานอีกทีว่ามันโอเคหรือยังมันดีไม่ดีมีผิดพลาดตรงไหนนะครับเราก็ทำออกมาแล้วก็ทำออกมาเป็น1คลิปนะ1คลิปเสร็จเนี่ยต้องเอาไปลงนะครับลงแล้วก็เอาไปใส่แฮชแท็กใส่อะไรต่างๆนานานะไม่ว่าจะเป็นชื่อคลิปปกคลิปเนี่ยก็ต้องดีไซน์เองนะครับรวมถึงการแปะนั่นแปะนี่แปะโฆษณาอะไรเงี้ยถือเดี๋ยวมีคนมาบอกว่าเอ้ยที่ทำให้ถึง8นาทีเนี่ยเพราะว่าจะได้แปะโฆษณาอันนั้นก็ใช่ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้ทำเพื่อการกุศลไหมบางทีมันก็มี เขาเรียกว่าต้นทุนนะครับก็อยากให้นึกถึงตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะผมก็ทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์อาจจะเข้าช้าไปบ้างหรือว่าอาจจะมีกินเวลาในช่วงแรกไปบ้างอันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะครับไว้จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงต่อไปในอนาคตแล้วเรื่องของคลิปต่อไปเนี้ยในอนาคตนะไม่ว่าจะเป็นอีก1เดือนอีก2เดือนหรืออีก3เดือนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพัฒนาเรื่องของคุณภาพคอนเทนต์มากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่ผมเป็น graphic designer เนาะจะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ถูกหรอกกูก็ไม่ได้ทำมานานมากเลยนะมันก็เลยมีความไปลงด้านภาพด้านของเรื่องการเกรดสีการตัดต่อเนี่ยซะเยอะนะครับโดยที่ใจความหลักของมันเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนั่นก็คือคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดราม่าอัปเดตข่าวเนี่ยเดี๋ยวจะเสริมเข้ามาให้นะครับเอาละต้องขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นพอดแคสต์หรือว่าเป็นคลิปบ่นอะไรก็ <laughs> นะไม่รู้แหละใครที่จะทำ YouTube นะครับผมก็ทำได้นะทำเลยทำถ้าคิดจะทำเนี่ยทำเลยไม่ต้องแบบรอให้ทุกอย่างมันดีที่สุดหรือว่าเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ต้องรอนะครับทำลงไปก่อนเนาะค่อยๆสะสมคนติดตามไปช่วงแรกเนี่ยมันจะยากเสมอเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนยังไม่รู้จักคนติดตามยังไม่มีนะครับยอดวิว10วิว20วิวเนี่ยทุกคนภูมิใจซะนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจให้เราได้หมดเนี่ยถ้าเราคิดในเชิงบวกคุณทำไปเรื่อยๆอ่ะคนติดตามมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคนติดตามก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นก็คือชื่อเสียงเงินทองทุกอย่างของคุณเนี่ยมันก็จะเริ่มมาหลังจากนั้นช่วงแรกมันก็เลยหนักเสมออันนี้คือผมย้ำไว้เลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาติดตามช่องของ FEONYX Waller Tick Waller Skin นะครับรวมถึงในอนาคตด้วยที่ผมอาจจะแยกสาขาไปทำเรื่องที่มันอาจจะเข้าถึงบุคคลได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่อง Big Bike ที่ผมชอบเนาะเรื่อง เล่าอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตละกันนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปก็ปิดท้ายเดือนตุลาคมไปแบบโอ้โหปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับก็ขอสวัสดีเดือนพฤศจิกาแล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านด้วยนะครับไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ